ป้าหยิบ เล่าเรื่องผี
ยายหยิบตบขาตัวเองดังปับปับ ดังลั่นจนไฟตะเกียงกระพริบ คืนนี้จะจัดให้เรื่องเนี่ยมันดุเดือดเผ็ดมันเลยทีเดียว มันจะมีชื่อว่า ผีตายโหงบ้านโคกตายโหง รับรองเลยว่า สนุกแน่นอน มาเริ่มกันเลยนะ สมัยก่อนนู่นหมู่บ้านโคกตายโหงบ้านเราเนี่ย ไม่มีคนตายธรรมดาเลยนะ ตายทีไรเนี่ยมันต้องตายโหงทุกคน จะมีคนตายเพราะว่าโดนมะพร้าวหล่นใส่หัวเป็นผีหัวแตกไป ตายเพราะว่ากินส้มตำแล้วมันติดกระดูกปลาร้า ผีสำลัก ตายเพราะว่าเตะต่อไม้ล้มทับ เป็นผีขาเป๋ ตายเพราะว่าเมาเหล้าแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนเสาไฟฟ้า ผีไฟช็อตถึงตายเลย ตายเพราะว่าถ่ายรูปเซลฟี่ตกเหว เพราะมัวแต่เซลฟี่มือถือยังคาหน้าอยู่เลย รวมๆแล้วนะเกือบ200ตัว โอ้ยนั่นหมู่บ้านยิ่งกว่าตลาดนัดเลยทีเดียวล่ะ ผีตายโหงพวกนี้นะมันไม่ดุ แต่มันงี่เง่ามากเพราะตายโง่ๆเลยอายไม่กล้าไปเกิด ต้องอยู่แก้แค้นตัวเองทุกวันทุกวัน ผีหัวแตกนี่ ชื่อว่าลุงคำ ทุกคืนก็จะเดินวนรอบต้นมะพร้าว แล้วก็ตะโกนว่า
เฮ้ยใครโยนมะพร้าวใส่กู
แต่จริงๆแล้วต้นมะพร้าวนะมันหล่นลงมาเอง ลุงคำก็ยังด่าไม่เลิก จนผีตัวอื่นๆนะเบื่อหน่ายเอามะพร้าวโยนใส่หัวลุงคำอีกรอบทุกคืน ลุงคำก็เลยตายโหงซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้น ส่วนผีสำลัก ชื่อว่าป้าสวย เดินถือกระดูกปลาร้าแล้วก็ขูดคอตัวเองเสียงดังแคลกแคลกแคลกทั้งคืน แถมยังตะโกนเรียกหาของกินลั่นเลย ใครมีน้ำส้มตำให้กินบ้างจ๊ะ มีไหมมีไหม ชาวบ้านก็เลยเอาน้ำส้มตำไปวางไว้ให้ ป้าสวยแกก็กิน พอกินแล้วก็สำลักอีกรอบหนึ่ง ล้มลงนอนดิ้น ผีตัวอื่นก็ต้องมาปั๊มหัวใจให้ทุกคืนทุกคืน ยังมีผีขาเป๋นะมันชื่อว่าไอ้แดง เดินขาเป๋วนไปวนมาแล้วก็บ่นว่า
เอ้ยใครมาวางต่อไม้ขวางทางวะเนี่ย
อาปิโถปิทัง จริงๆแล้วตัวเองมันก็เตะเอง ผีตัวอื่นก็เลยแอบเอาไม้มาวางขวางทางมันทุกวัน ไอ้แดงก็เตะล้มกลิ้งลงทุกทีแล้วก็ลุกขึ้นด่าตัวเองว่า
โอ้ไอ้โง่เอ้ย
แล้วก็ยังมีผีไฟช็อต ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าน้องไฟ ผมของมันนี่ตั้งแหลมเหมือนโดนไฟดูดจริงๆ แล้วมันก็เดินถือหมวกกันน็อกที่ละลายติดหัวมันก็บ่นว่า
เอ้ยใครต่อสายไฟผิดวะเนี่ย
และทุกคืนเนี่ยมันจะไปยืนอยู่ใต้เสาไฟฟ้า แล้วมันก็เอามือจับสายไฟ ไฟก็ช็อตตัวเองอีกรอบหนึ่งสิ ผมตั้งแหลมกว่าเดิมแล้วมันก็ตะโกนว่า
โอ้ยแม่ไฟแม่งกัดกูโอ้ย
ส่วนผีอีกตัวผีเซลฟี่ เขาชื่อว่าน้องมิ้น ถือโทรศัพท์มือถือเนี่ยจ่อไว้ตรงหน้า ถ่ายรูปตัวเองทั้งคืน แฟลชแป๊บแป๊บแป๊บ จนผีตัวอื่นตาพร่าไปหมด แถมยังบ่นว่า ถ่ายมุมไหนมันถึงจะสวยนะเนี่ยมุมไหนดีนะ ชาวบ้านเห็นแล้วก็เลยรู้สึกรำคาญ เอากระจกไปวางไว้ให้ น้องมินนี่ถ่ายแล้วถึงก็ตกใจ ฮะ นี่กู อัปลักษณ์ขนาดนี้เชียวเลยเนี่ย ว้ายน่าเกลียด แล้วนางก็ลบรูปทิ้ง ลบแล้วก็ถ่ายใหม่ ลบแล้วก็ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่วนไปทั้งคืน และคืนหนึ่งผีตายโหงทั้งหมดมันมารวมตัวกันเพื่อที่จะประชุมใหญ่ ไอ้แบบนี้มันไม่ไหวแล้วนะ เราต้องไปเกิดใหม่เนอะ
ไม่อย่างนั้นอยู่แบบนี้มันน่าเบื่อตายชักเลย
แต่ว่าไม่มีใครกล้าไปเกิดเพราะอายที่ตายเนี่ยเพราะความโง่ของตัวเองแท้ๆและวันรุ่งขึ้นก็มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินเข้ามาในหมู่บ้าน ท่านมีชื่อว่าหลวงพ่อบักขำ อย่าขำกันนะชื่อจริงๆของมันจริงๆหน้าตามันก็หล่อดีแหละ ใส่จีวรสีชมพู เป็นสีพิเศษเป็นในๆว่าเขาคือใครไงล่ะ ถือไม้เท้าไอติมแล้วก็ไม้เรียว ชาวบ้านที่ยังไม่ตายโหง คือในหมู่บ้านเหลืออยู่5 คน วิ่งกราบหลวงพ่อทันที
หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อ ช่วยส่งไอ้ผีตายโหงไปเกิดหน่อยนะครับหลวงพ่อครับ
คือสงสารมันนะคะ มันไปเกิดไม่ได้เพราะผีทุกตัวนะมันโง่จริงๆช่วยหนูด้วยนะหนูนอนไม่หลับอ่ะหมามันหอนทั้งคืนเลยอ่ะ หลวงพ่อบักหำ ยิ้มหวานเจี๊ยบเจียว แล้วก็ตอบว่า
อ๋อเรื่องนี้นะมันง่ายนิดเดียว
แล้วหลวงพ่อก็จัดพิธีปราบผีตายโหง แบบโคตรฮาเลยทีเดียว วันแรกหลวงพ่อก็เอาไมค์คาราโอเกะมาตั้งกลางหมู่บ้าน แล้วก็เปิดเพลงตายโหงของพี่เสกโลโซ ดังสนั่นหวั่นไหวทั่วหมู่บ้าน ผีตายโหงทุกตัวโผล่มาร้องตามเพลงตาแดงวาวกันเต็มถนนเลย หลวงพ่อก็ตะโกนว่า
ใครอยากที่จะไปเกิดนะช่วยยกมือขึ้นให้ข้าเห็นหน่อย
ผีทุกตัว ยกมือกันพรึบพรับ หลวงพ่อบอกต่อว่า
แต่ว่าก่อนที่จะไปเกิดเนี่ย จะต้องสารภาพก่อนว่า ก่อนตายเนี่ยจะตายยังไง
เจ้าผีหัวแตกลุงคำเดินออกมาก่อนใครเพื่อนเลยทีเดียว
กระผมตายเพราะว่ามะพร้าวน่ะหล่นใส่กระบาลผมโง่เองนะครับ
หลวงพ่อตีไม้เรียวที่ก้นปัง ลุงคำหายวับและไปเกิดทันทีเลย ส่วนผีสำลักป้าสวย เดินออกมาอย่างชดช้อย ข้าจะตายเพราะว่าติดกระดูกปลาร้า แม่ตอนนั้นมันแซ่บไปหน่อย ตายเพราะโง่เองค่ะ ปัง หายวับไปเกิดทันที และมาถึงผีขาเป๋ไอ้แดง
คือข้า เตะต่อไม้เอง ข้าบรมโง่
ปัง แล้วก็หายไปเกิดทันที ผีไฟช็อตน้องไฟ
โอ้โหข้าจับสายไฟแล้วบีบเองมันก็ดูดข้าจนตายห่าโง่เองนะครับ
ปัง ไฟฟ้าช็อตหลวงพ่อด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลวงพ่อก็สะดุ้งโหยงแต่ก็ยังดีนะ
อ้าว มันลามมาถึงนี่
ทำต่อปังหายไปเกิดทันที ผีเซลฟี่น้องมิ้นนี่เดินออกมาเป็นคนสุดท้ายเลย หนูน่ะถ่ายเซลฟี่แล้วก็ตกเหวเอง ฮะ โง่สุดๆในสามโลกเลย หลวงพ่อยกไม้เรียวจะตี น้องมินก็ร้องลั่นเดี๋ยวก่อน ขอถ่ายรูปคู่กับหลวงพ่อหน่อยนะคะเพื่อเป็นเกียรติ แฟลช มันสว่างวับ หลวงพ่อตาพร่าล้มลงไปนอนกองกับพื้น ผีทั้งหมดที่หายไปแล้วก็กลับมาใหม่เพราะเห็นหลวงพ่อหล่อเกินจะห้ามใจ หลวงพ่อบักหำลุกขึ้นมา หน้าตางี้โมโหสุดๆเลย
พวกมึงนะอยากจะอยู่กันต่อใช่ไหมล่ะ
แล้วก็คว้าพัดลมไอน้ำมาเปิดใส่ผีอย่างเต็มแรง ผีตายโหงเจอไอน้ำแล้วก็ละลายหายวับไปหมดทั้งหมู่บ้านในพริบตา ชาวบ้าน5 คนร้องไห้กราบหลวงพ่อทันท
โอ้โห ขอบคุณมากครับหลวงพ่อ
ี
ขอบคุณมากเลยครับหลวงพ่อที่ได้มาช่วยพวกเราเอาไว้ขอบคุณมากเลยครับ
อุ้ย ขอบคุณนะคะหลวงพ่อ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ดีใจจังเลยสำเร็จแล้วมันไปกันหมดแล้ว หลวงพ่อบักขำก็ยิ้มหวานเจี๊ยบเหมือนเดิม ปัจจีวรสีชมพู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดค่าปราบตัวละ100รวมแล้ว20,000พอดิบพอดีไม่ต้องทอน
ชาวบ้านก็ร้องว่า
เออโอ้
ไม่มีเงินให้แล้วค่ะ
ไม่มีเงินหรอกครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเอาแพงเหลือเกิน
หลวงพ่อก็ยิ้มกว้างหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่า
ถ้าอย่างนั้นนะเอ็งก็เอาน้องชายของเอ็งเนี่ยมาอยู่กับข้าสัก7 วัน ให้ช่วยซื้อข้าวต้มตอนกลางคืนให้ข้าหน่อย
น้องชายนั้นพอได้ยินแบบนั้นก็วิ่งหนีแล้วเข้าไปนอนในป่าเลย เพราะว่าแกกลัวเจ็บก้นน่ะ <laughs> อปีโทอปีถังเฮ้อ ตั้งแต่นัดมานะ หมู่บ้านโคกตายโหงก็ไม่มีผีตายโหงอีกเลย แต่ทุกคืนก็ยังมีเสียงแฟลช ดังแฟบฟับแฟบฟับ กับกลิ่นไอน้ำที่ลอยมาเบาๆใครอยากจะเจอผีเซลฟี่ขอแนะนำนะขอไปยืนที่หน้าผาถ่ายรูปคืนวันพระสิจ๊ะจะได้ของดี แต่ ต้องระวังนะเดี๋ยวจะตกเหวซ้ำรอย <laughs> จะกลายเป็นผีโง่เหมือนไอ้พวกผีตายโหงพวกนั้นนะ เอาละ คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแต่อย่าฝันว่าโดนหลวงพ่อประคำตีก้นกันทั้งหมู่บ้านล่ะ <laughs> สวัสดีจ้า
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ